เนื้อเนียนมากชาววังสุดๆเธอคนเดินเข้าไม่หยุดเลยอะร้านขนมไทยแบบซอยอารีร้านเนี้ยเอาจริงๆนี่ยังไม่รู้เลยว่าร้านพี่เขาชื่อร้านอะไรอะ feel เหมือนตลาดพลูบ้านเราที่คนลุมๆเลยอะ
160กับ90
เผือกถั่วแล้วก็ลูกชุบค่ะเอาขนมชั้นด้วยเอา ข้าวโพดกะทิ
ดิฉันขอให้คุณตั้งสติ
ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ต่อไปดิฉันรับรองได้ว่าการพบปะกันหน้าห้องหมอเบาหวานไม่ใช่เรื่องแปลกนี่คือสิ่งที่เราได้มา นี่ หมดนี้250 บาทเดี๋ยวไปกินกันดีกว่า ลูกชุบน่ากินมากโอ้โหไม่เคยอยากกินลูกชุบขนาดนี้มาก่อนดูความเด้งดึงดังของสองสิ่งนี้ก็ว่าดีค่ะ ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดหรอ มีแบบมะพร้าวด้วย Oh my goodness หวานน้อยๆข้าวโพดคือแบบป๊อปแปะป๊อปแปะอยู่ในปากมัน กินผลไม้เนาะร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะ ดูน่ากินมาก คุณพระดู เฮ้ยเนื้อเนียนขนาดนี้ได้ไงอะ
เหมือนชีวิตนี้เจอแต่ทรายที่บางแสน
และนี่คือครั้งแรกที่เท้าได้สัมผัสทรายทะเลอันดามัน ถั่วกวนใช่ไหม เนื้อละเอียดมากนึกว่าผ้าไหม ไม่หวานแสบอร่อยมาก โอ้ ไม่อยากจะนึกเลยอ่ะ อันนี้ต้องอร่อยมากแน่เลยอ่ะ เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ตายไปเลยเนื้อเนียนมากชาววังสุดๆตอนทำนี่คือต้องโอ้น่าดูนะ ละมุนละไมมาก บ้านฉันอยู่ฝั่งธนไง มาริวัง ฉันทำไงกับเธอดี
พูดง่ายๆว่าร้านขนมไทยมะลิวัลย์ปากซอยอารีย์1ตรงนี้คือการรวมตัวกันของอเวนเจอร์
ตึงหมดทุกเมนูกอบกู้โลกได้
เขาว่ากันว่าขนมชั้นกาแฟอร่อยสุดๆแต่วันนั้นมีพักพวกมาโกยไปหมดเลยฉันอดกิน
เป็นขนมไทยที่ตรงรุ่นแบบคนที่ชอบหวานน้อยจะถูกใจ
กินแค่ใบเตยกับอัญชันที่เป็นขนมชั้นก็อร่อยแล้ว
ขนมหวานมะลิวัลย์ซอยอารีเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์ราคาขนมเริ่มต้น25 บาทป้ายทุกอย่างใหญ่หมดยกเว้นป้ายชื่อร้าน
แถวนี้อย่าถามหาที่จอด
ขับเลยร้านมาหน่อย
ขวามือมีตึกจอดรถเปิดให้บริการ